Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีทุกข์โศกโรคภัยทั้งสิ้นเถิด Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรภัยทั้งสิ้นเถิด Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนเถิด Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Ahaṃ sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu mātāpitaro. ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ me ñātīnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu ñātayo. ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe devā. ขอให้เทวดาทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbapetānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe petā.
ขอให้เปรตทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe verī. ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbasattānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe sattā. ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขกายสุขใจเถิด ขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงสำเร็จผลเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ